ไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะคะ เกิดคดีลูกเขยทาสยา เอามีดเนี่ยขออนุญาตนะ ปาดคอพ่อตาจนเกือบขาดเสียชีวิตเลย สุดท้ายไปจับได้ตอนไหนรู้ไหมไปจับได้ที่โรงพยาบาลที่ภรรยาผู้ก่อเหตุรักษาตัวอยู่ เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเตรียมไปก่อเหตุฆ่าภรรยาอีกศพ
โอ้โห
ดีว่ามาจับได้ซะก่อนนะคะ เอาไปดูตำรวจสภ.ชะเมา
ครับ
ไปตรวจสอบเหตุฆาตกรรมที่บ้านเช่าในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ไปถึงพบร่างนายอุทัยอายุ หกสิบแปด ปี เสียชีวิตอยู่ในห้องครัว สภาพถูกเชือดคอเลือดนี่นองเต็มพื้นเลยค่ะ ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายกันชิตพลเป็นลูกเขยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหลบหนีไป ชาวบ้านบอกประมาณสักตีสองตีสามเห็นนายกันชิตพลขับรถมาที่บ้านหลังนี้ ตะโกนเรียกพ่อตาให้เปิดประตู บอกว่าจะมาเอาแมวนะคะ แต่พอนายอุทัยเปิดประตูให้ก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงก่อนที่จะเงียบไป จากนั้นนายกันชิตพลก็ขับรถออกไปค่ะ จนถึงเช้าญาติมาเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
ครับ
จนต้องงัดหน้าต่างกันเข้าไปอ่ะช็อกเลยไปเจอภาพนี้ก็คือนายอุทัยถูกฆ่าไปแล้วอะค่ะ
จริงๆที่บ้านนี้เขาก็กลัวแล้วก็หวาดผวาอยู่แล้วนะ
ค่ะ
นักข่าวไปถามนางบุญจวงภรรยาของนายอุทัยเป็นแม่ยายของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังบอกตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ที่บ้านหรอกคนในครอบครัวรู้กันดีว่าลูกเขยเนี่ยติดยาเสพติดและก็ชอบอาละวาดอยู่เป็นประจำไม่มีใครกล้านอนที่บ้านหลังนี้เลยเพราะกลัวว่าลูกเขยเนี่ยจะมาทำร้ายแต่สามีไม่ยอมไปนอนที่อื่นนอนที่บ้านหลังนี้คนเดียวจนกระทั่งถูกลูกเขยฆ่าส่วนลูกสาวตัวเองก็คือภรรยาผู้ก่อเหตุก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจากที่มีสามีเนี่ยติดยาอย่างหนักอย่างหนักต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลและก่อนจะเกิดเหตุลูกเขยก็บุกไปอาละวาดที่โรงพยาบาลมาแล้วด้วยนะครับ
ซึ่งล่าสุดตำรวจก็ไปจับนายกันชิตพลได้นะคะ ขณะที่เดินป้วนเปี้ยนอยู่หน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่เมียตัวเองรักษาตัวอยู่นี่แหละ ตำรวจสงสัยเลยกำลังจะมาก่อเหตุฆ่าภรรยาอีกคนหรือเปล่า ดีว่าเจ้าหน้าที่คุมตัวเอาไว้ได้ก่อนนะคะ จากนั้นก็นำตัวในกันชิตพลพร้อมมีดที่ใช้ในการก่อเหตุไปสอบปากคำเจ้าตัวเนี่ยลักษณะนะเหมือนยังเมายาอยู่
ครับ
แต่ก็เล่าได้เป็นฉากๆเลยบอกเนี่ยเครียดแค้นภรรยากับแม่ยายที่ไปแจ้งรปภ.โรงพยาบาลให้มาล็อกตัวออกไปจากห้องผู้ป่วยที่ภรรยารักษาตัวอยู่เลยเก็บความแค้นเนี้ย
อืม
ไประบายที่พ่อตา
ครับ
ทำทีเป็นไปเอาแมวที่เลี้ยงไว้ แล้วพอพ่อตาเผลอก็ลงมือก่อเหตุทันทีค่ะ
เขาวันตะโกนหน้าพยาบาลนะพี่พยาบาลครับช่วยโทรทีค่ะคนนี้เขาโวยวายเสียงดังค่ะ
อ่า
จึงกาสักห้านาทีได้เราบอกบอกขึ้นมาตึงถูกปุ่มเลย
อ่า
ตึงกับเกณฑ์เกณฑ์เมียกันดิมัน
ซึ่ง แกนเมียพอที่แกนเมียที่เรามาระบาดในโปตา
ใช่ครับ
อ่า
อันล่างกันเกเหมือนกัน
อ่า
ตึงกับเกกองไปยีจับเมวปุ่มอุดปากกรีดเลย
แต่นั่นนะ
แขนเลยครับ
แต่ถึงมีดอยู่เนี่ยมีดออกมาจากไหนอ่ะ
มีปุ๊บนี่เบลครับ
มีดติดตัวอยู่แล้ว
ติดตัวอยู่แล้ว
ไข่มูก็ไข่มูแล้ว
ผมเดี่ยมการผมยอมรับว่าผมเดี่ยมการ
นี่คือมีที่ไข่มู
โอ้โหยอมรับเลยเนี่ยเตรียมการ
ครับ อืม
อ้าวหลังสอบปากคำเสร็จดูทรงมีความเมาๆนะ
ครับ
ไปตรวจปัสสาวะหน่อยสีม่วงนะคะก็คือปัสสาวะนี่ก็คือชัดเจนว่ามียาเสพติดด้วยในร่างกายนะเจ้าหน้าที่เลยแจ้งข้อหา
ครับ
ฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะรวมทั้งความผิดในเรื่องของยาเสพติดด้วยก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีค่ะ
ยาเสพติดเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ